สวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านครับ นี่คือรายการ New Star ดาวดวงใหม่ OlyLife นะครับที่จะนำพาทุกท่านมารับฟังกับประสบการณ์ของ Guest Speaker ที่สามารถนะฮะใช้สูตร หนึ่ง สอง สอง สี่ เท่ากับจุดคุ้มทุน เท่ากับได้คุ้มทุนของบริษัท OlyLife International เนาะวันนี้นะครับอยู่กับคุณแม่ลำไยศรีหาวงศ์สวัสดีคุณแม่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
โอเคขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อยากให้คุณแม่ได้บอกเล่ากับพี่น้องเราหน่อยครับว่า ในส่วนตัวเองนะครับเป็นใครอยู่ที่ไหนเนาะเชิญครับ
ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ อ่า แนะนำตนเองนะคะ คุณครูลำไยศรีหวงศ์นะคะ จาก อ่า บริษัทกาแฟสยาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ One Star Coach นะคะ แล้วก็ New New Star ค่ะ
New Star ด้วย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้รู้จักเครื่องวางเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือน้องคุณคุณจิจิราวัลย์อำไพค่ะ ก็อยู่ศรีสะเกษยางชุมน้อยเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ โอเค ในส่วนของคุณแม่นะฮะ เดิมทีทราบว่าเป็นข้าราชการ
ค่ะ
ครับเอ่อร้านกิจการที่เป็นร้านกาแฟนี่เป็นของครอบครัวใช่ไหมฮะ
เป็นของครอบครัวค่ะ
โอเค ของครอบครัวนะครับ แน่นอนว่าในส่วนของ หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ เป็นสูตรสูตรหนึ่งแต่ก่อนที่ถึงสูตรนะครับทำไมถึงตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกใช้เครื่องเครื่องนี้ครับ
อ๋อ ที่ได้ใช้ OlyLife นะคะ เครื่องวางเท้าเพื่อสุขภาพ อ่า ที่เครื่องเดียวครบจบด้วยสุขภาพดี อันนี้ไปรู้จักแม่ไปทำผม
อืมครับ
ค่ะ ทำผมที่ที่อุบลก็พอดีในร้านน่ะก็จะในร้านเสริมสวยก็จะมีคนอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนแต่ว่าในจำนวนนั้นน่ะแม่มองดูแล้วแม่ประทับใจอยู่คนหนึ่ง
ครับ อาฮะ
ค่ะ ก็มองดูแล้วว่าดูผิวพรรณแบบเป็นผิวพรรณมีออร่าแล้วก็แบบผิวสุขภาพดีค่ะ
ครับ
แม่ก็ประทับใจเลยพอดีก็นั่งดัดผมเผื่อจะเสร็จเนาะก็มีโอกาสได้คุยกัน
อืม
ก็ปรากฏว่าทราบว่าเขาเป็นคุณครู
ครับ
สอนอยู่ที่โรงเรียนเบญจมะนะคะ แม่ก็เลยก่อนจะกลับก็ได้พูดคุยแล้วก็ชอบคำที่ว่าอ่าเขาบอกว่าเครื่องนี้มันดีเขามีปัญหาสุขภาพเยอะแยะมากมาย ปรากฏว่าเขามาใช้แล้ว
อืมครับ
เขาได้สุขภาพที่สุขภาพดีและชะลอวัย
ครับ
แม่ก็ชอบชอบตรงนี้ค่ะ
โอเค โอเคแสดงว่าเบื้องต้นเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเขาแล้วเราก็ไปถาม
ค่ะ
พอไปถามจึงทราบว่าเขาใช้เครื่อง
ค่ะ
Therapy เก้าสิบแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราก็เลยอยากได้ แล้วนานไหมฮะหลังจากที่ได้ทราบเครื่องแล้วตัดสินใจในการมีซื้อเครื่องแรก
ค่ะ ก็ก็ไม่นานค่ะ เพราะว่าแม่แม่ไปในต้นเดือนพฤษภาพฤษภาคม
ครับ
ไปในต้นเดือนพฤษภาคมปรากฏว่าก็กลับมาเขาก็ให้เอกสารเกี่ยวกับเครื่องวางเท้ามา แล้วแม่ก็มาดูมาศึกษาดู
อืม
ก็ชอบตรงข้อข้อหนึ่งที่ว่าในสิบข้อนะคะเขาบอกว่าทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดดีแม่ชอบ
ครับ อา
เสร็จแล้วมีมีวันหนึ่งก็ก็ดูอ่านศึกษาแล้วก็ได้ติดต่อไปหาทาง ชื่ออาจารย์ท่านนั้นคืออาจารย์รัชดาพร
ครับผม
ก็ปรากฏว่าได้ดูแล้วในในบัตรเชิญที่ทีมทีมที่อุบลประชุมอ่ะเขาได้ขึ้น
ครับ
Two Star Coach แล้ว
อ้อ ครับ
ค่ะ ก็ก็ดูแล้วก็ก็ชอบเสร็จแล้วโทรหาทั้งทั้งทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรเพราะว่าเขาให้เบอร์โทรมาด้วยในในเอกสาร
ครับ
ปรากฏว่าก็ติดต่อไม่ได้
ครับ
ก็ก็มาดูกับน้องกีฬาวันน่ะก็ปรากฏว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกัน
อืม ครับ
ค่ะ ถือว่าแม่โชคดีที่ที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์นี้ดีๆ
เจอใกล้ ๆตัวเนาะ
เสร็จแล้วแม่ก็มีอาการมีวันหนึ่งอะแม่ก็ปวดศีรษะมาก
ครับ
ปวดศีรษะก็เลยว่าเออวันนี้จะไม่กินยา ก็คิดว่านอนหลับไปแล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นมามันน่าจะหาย
อืม
แต่ปรากฏว่าตื่นเช้ามามันไม่หาย
อืม
ก็อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้าว่าวันนี้จะไปใส่บาตรเหมือนเหมือนเหมือนปกติเช่นทุกวันเพราะว่าแม่ไปชอบไปใส่บาตรที่ตลาดยางชุม
ครับ ครับ
ก็ไปหาน้องกีรวันก็ดูจะงงๆอยู่นะ เพราะว่าแม่ว่าเอาเครื่องมาด้วยใช่ไหมเขาบอกว่าเอามาเอาวันนี้
อืม
อ่าเสียปลั๊กอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเครื่อง
ครับ
เขาถามว่าเขาแนะนำเหรอคะไม่มีโอกาสได้ได้ได้แนะนำแม่
อืม เราเป็นคนซักถามเอง
แต่แต่แต่แม่เดินไปหาเครื่องเอง
อืม
เพราะว่าด้วยความว่าแม่เป็นคนอยากมีสุขภาพดี
ครับ อืม
เสร็จแล้วเขาก็ให้วางเท้าครบสามสิบนาทีแม่จ่ายเงินห้าสิบบาท
ครับ
อ่าหลังจากที่ครบสามสิบนาที อาการปวดหัวที่แม่ปวดหัวมาทั้งคืน
อือ ๆ
แล้วก็ตอนเช้ามายังไม่หายอ่ะ
ครับ
มันหายค่ะ
อา หลังจากที่นั่งวันนั้นอืม
มันมันดีขึ้นใช่ ในในสามสิบนาทีแรก
ครับ
เสร็จแล้วแม่ก็ได้นั่งมาเรื่อยๆ ก็ได้หมดเงินไม่ถึงห้าร้อยวันที่สิบสี่พฤษภา
ก็เกือบสิบ ครั้งอืม ครับ
แม่ก็ตัดสินใจเป็นเจ้าของเครื่อง
ครับ
สิบสี่พฤษภาหกแปด
อันนี้คือเครื่อง พี เก้าสิบ เนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ใช้เครื่องมาเรื่อย
ค่ะ
ๆ แล้วพอมาเป็นสูตร หนึ่ง สอง สอง สี่ เรารู้สูตรสูตรนี้ได้ยังไง แล้วทำไมตัดสินใจว่า โอ้ ฉันจะโฟกัสกับสูตรสูตรนี้แหละนะครับ ทราบได้ยังไงครับผม?
ทราบในวันที่ที่สิบสาม สิบสามสิงหาที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ได้ไปได้มีโอกาสไปร่วมประชุมกับโค้ชเข็มพร
อืม ครับ
อ่าน้องเขาชวน เพราะว่าคุณเข็มพรก็จะช่วยเหลือแม่มาตลอด เวลาแม่จะแม่ยังยังไม่เก่ง ยังข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้แม่ยัง
อืม ถือว่าเขาเป็นโคชเราเนาะพาทำงานครับ
ก็เป็นโค้ชให้แม่ เพราะว่าโค้ชก็ชวนไปที่นครปฐมแม่ก็เออดีเหมือนกันอยากเห็นบริษัทเหมือนกัน
อืม
แม่ก็เลยไปก็ไปรู้จากวันที่สิบสามที่หนึ่งสองสองเท่ากับสี่
ครับ
ก็พอดีความบังเอิญความโชคดีของแม่ที่แม่ได้วางเครื่องก่อนก่อนที่แม่จะไปไปอบรมไปประชุมที่อ่า
ครับ
วาย ไอ ซี ใช่ไหมคะ
อืม ๆ ใช่ครับ
แม่ได้วางเครื่องทำงานไว้สองเครื่องพร้อมกัน
โอเค
ค่ะ แล้วก็เขาก็เช่าแม่สัปดาห์ละพัน
ก่อนหน้านั้นเช่าอยู่
เช่าอยู่
ครับ
ก็พอดีวันที่สิบสามเขาก็โอนเงินไปเลยสองเครื่อง
อืมครับ
เทอราพีเก้าศูนย์สองเครื่อง
โอเค
ก็วันนั้นก็ปิดการขายได้สองเครื่องเลย
สอง เครื่องวันเดียวกันเลย
ในวันที่สิบสามเลยค่ะ
ครับ นั่นคือคนเดียวกันหรือว่าเป็น สอง คน
สองคนค่ะ
สอง คนโอเค
ค่ะ
เครื่อง หนึ่ง เครื่อง สอง เล่าให้ฟังหน่อยว่า ทำไมเขาถึงตัดสินใจซื้อ และจากวันแรกที่เขาลองใช้จนมาถึงวันซื้อกับเรานะ ใช้เวลานานไหม สอง คนนี้ครับ?
สองคนนี้ใช้เวลาเขาตัดสินใจซื้อก็ก่อนนั่นแม่ไปวางให้เขาฟรีก่อน
ครับ
ก็เขาก็เช่าประมาณสัปดาห์หนึ่งทั้งสองคนค่ะ
อืม
ก็หลังจากที่ว่าวางแล้วคนหนึ่งก็มีปัญหาก็คือ คนนี้ใช้เครื่อง Therapy Plus
ครับ ใช้เครื่องพลัด
ก็คือเครื่องใหญ่ราคาห้าหมื่นกว่านะ
ครับ
ก็เป็นเบาหวานความดันเสร็จแล้วเขาได้วางเท้าเขาบอกว่า วางเท้าไม่นานนะแม่ให้ไปวางเสร็จแล้วเออคนนี้วางเท้าไม่นานแต่แม่ให้มาวางที่ร้านคนนี้ไม่ได้เช่า
อืม ครับ
มามาใช้เครื่องใหญ่ที่แม่แม่มีอยู่ที่ร้านเทอราพีพลัส
อืม ก็คือมาลองที่ร้านเลย
ก็มาลองที่ร้านก็ลองไม่ถึงสิบครั้ง
ครับ ไม่ถึง สิบ ครั้ง
ก็ก็ประมาณเจ็ดครั้งอะแม่ว่านะก็แม่ก็ไม่ได้จำปรากฏว่าเขาก็ปิดเขาก็ซื้อเลยค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
จากแต่ก่อนเขาเป็นเบาหวานแล้วเป็นมาสิบห้าปีแล้วก็อาการนอนหลับเขาก็ดีขึ้นแล้วก็
ครับ
การปัสสาวะเขาก็แค่ครั้งเดียวในคืนหนึ่งก็ตื่นตีสี่เลย
ว้าว ครับ
เขาก็ตัดสินใจเป็นเจ้าของในวันที่สิบสามเลย
อืมแสดงว่าจากที่เราไปเข้าคอร์สมาวันที่
ค่ะ
ที่เท่าไรนะครับ
วันที่สิบสามสิงหา
สิบสาม สิงหา
ค่ะ
แล้วถัดมากี่วันนะครับที่มี สอง เครื่องแรกนี้
ที่สองเครื่องแรกนี้ก็ก็เข้าปิดการขายในให้แม่โอนเงินไปให้แม่วันที่สิบสามเลย
วันนั้นเลย วันนั้นที่อยู่ในงานนั้นเลยอา
ค่ะค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วพอมาเป็นเครื่อง สาม เครื่อง สี่ ล่ะครับเป็นไงบ้าง?
เครื่องสามเครื่องสี่ก็คือแม่เห็นจากที่ว่าแม่ซื้อครั้งแรกแม่ใช้เครื่องเทอราพีเก้าสิบก็คือมันเป็น
ครับ
พี สาม
ครับ
ก็เลยแม่อัพเป็น พี สี่ รู้สึกว่ารายได้มันจะมีเพิ่มขึ้นก็เลยคนที่ต่อซ้ายแม่ก็คือลูกชายปิยพงศ์ก็พ่อก็ต่อขวาแม่ก็เลยอัพคนละเครื่องให้ลูกชายกับ
อืม ครับ อืม ก็เลยกลายเป็นแพ็กเกจที่สูงขึ้น
พ่อก็เป็นพีสี่ ก็คือได้หนึ่งสองสองเท่ากับสี่ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
แน่นอนนะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สอง เท่ากับ สี่ ในส่วนของรายได้ปกติก็อยู่ประมาณจุดคุ้มทุนหรือ
ค่ะ ค่ะ
สามหมื่น กว่าบาท
ค่ะ
ในส่วนคุณแม่ คุณแม่ทำธุรกิจมามีองค์กรสักระดับหนึ่งแล้วนะครับ พอมาโฟกัสนี้รายได้กับสูตรสูตรนี้สักเท่าไรครับ?
ค่ะ รายได้กับสูตรหนึ่งสองสองเท่ากับสี่ก็คือเนื่องจากว่าแม่ยังต้องยังยังไม่เจอเพชรอ่ะ
ครับ
แม่ยังต้องต้องทำงานไปบอกบุญไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ
ก็ในใช้สูตรหนึ่งสองสองกับกับสี่แม่แม่ก็ดูเงินที่บริษัทโอนให้นะแม่ก็รวมแล้วแม่ได้ห้าหมื่นสามพันเอ่อห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ
ห้าหมื่นแปดพันกว่า
ค่ะค่ะ
นะฮะ จากปกติถ้าสูตรสูตรนี้
ค่ะ
หนึ่ง สอง สอง สี่ จะได้ประมาณ สามหมื่น ปลาย
ค่ะ
ปลายๆ แต่นี่เราก็โดดไป
ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้โฮ แน่นอนครับ หนึ่ง สอง สอง สี่ หลายคนกำลังดูวิดีโอนี้นะครับ แม่เองมองว่าสูตรสูตรนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ
แม่ว่าเหมาะกับสมาชิก
อืม
ทุกทุกคนทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก็ถือว่ามันท้าทายอ่ามันจะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายแต่ถ้าเราใช้ดีแล้วเครื่องมันบอกมันบอกอ่ะก็คือเรานำเครื่องนี้ไปบอกบุญ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ทำได้ทุกคนก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่านอกจากจะไปบอกบุญได้บุญแล้วเรายังจะได้ได้ได้เงินด้วยนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ได้ได้รีบทำนะคะเพราะว่าท่านประธานใจดีนะคะก็ขยายเวลาไปถึงวันที่ยี่สิบสองกันยา
อืม
นะคะ
โอเค
ก็บอกให้ทุกท่านได้ได้รีบทำนะคะค่ะ
ครับหนึ่ง สอง สอง เท่ากับ สี่ เท่ากับได้คุ้นทุนนะครับ ภายใต้
ค่ะ
Yes I Can Academy เป็นสถาบันปั้นรวย ซึ่งคุณแม่เองได้ไปเห็นว่าสูตรสูตรนี้ทุกคนทำได้ แล้วก็โฟกัสในการทำ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญนะฮะ นอกจากเป็น New Star แล้วก็สามารถใช้เวลาไม่นานสำเร็จเป็น One Star Coach ได้
ค่ะ
เนาะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันต่อไปนะครับ เราจะมี Guest Speaker ที่มาเล่ามาแชร์เพิ่มเติม พบกันนะครับ รอบต่อไปวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
คุณคุณแม่ลำไยนะฮะ
ค่ะ
สีหาวงศ์มากๆครับ
ค่ะ